เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่หงษ์พรหมปญฺโญ
ครับ
รุ่นอายุยืนใต้ฐานก็จะมี เป็นโค้ดนะเมตินะเมติอย่างนี้ครับ
นี่ครับ
ถือว่าเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายเขาเรียกตะกรุดไฟรุ่น2ครับ
ชัดๆเลยนะ อ๋อ ครับ
พุทธคุณก็สุดยอดครับ ตะกรุดน้ำเพ็ญ
ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปญฺโญ รุ่นอายุยืนตะกรุดรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ปลุกเสก วันเพ็ญเดือน12เลยนะครับ
นี่นะ สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้จะพามาชมเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปญฺโญนะเป็นเครื่องรางของขลังที่ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหากำลังเสาะหามาบูชาติดกายนะครับเป็นเครื่องรางของขลังแบบไหนติดตามชมคลิปนี้ให้จบกันนะครับ เดี๋ยวมาชมเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์อีกรุ่นหนึ่งครับกับแจ็คเสมานะครับ
นี่นะครับเอาใจคนชอบเครื่องรางกันบ้างนะครับ
ครับ
เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่หงษ์พรหมปญฺโญรุ่นอายุยืนปี
ครับ ครับ
2551 ครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็ไม่มากนะครับ
ครับ
ใต้ฐานก็จะมี เป็นโค้ดนะเมติตรงนี้เลยนะครับ
อ๋อเป็นแผ่นอะไรน่ะ
เป็นแผ่นยันแผ่นโลหะครับผม
เหมือนทอง นี่นะ
ครับ
อ๋อ
พุทธคุณก็ ป้องกันคุณไสยกับร้ายกลายเป็นดี
ครับ
แผ่นโค้ดนะเมติ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีจาน นี่ครับ
อ๋อด้านหลังอะนะ
จานอักขระตัวเบี้ยพร้อมใบคาถาเลยนะครับนี่ครับใบคาถาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้นะครับ
ครับ นี่นะ
นี่ครับวันนี้ทางร้านมีมาแบ่งด้วยกันนะครับประมาณ4ตัว
อ๋อ
นี่ครับ4ตัว
ลักษณะของเบี้ยก็ค่ากันไปนะเล็กใหญ่นะฮะโอ้ย
ค้ากันไปเลขใหญ่ ไม่เท่ากันครับ
ครับ
นี่ครับ
แต่อักขระเลขยันต์ที่หลวงปู่ลงไว้ให้เหมือนกันหมดเนาะ
เหมือนกันหมดครับนี่ครับ
แล้วก็มีแผ่นโลหะติดอยู่
อันนี้ก็จะลงว่านะเมตินะครับนี่ครับ
แล้วใต้ท้องเบี้ยก็มีแผ่น
ใต้ท้องเบี้ยก็จะมีแผ่นแล้วก็มีโค้ดนะเมติครับนี่ครับ
นี่นะ
นี่ครับนะเมติอย่างนี้ครับ
นี่นะครับ
ถือว่าเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายเล่นง่าย
ชัดๆเลยนะ โอ้เนี่ย
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับนี่ครับ ไม่เหมือนสำนักใดนะครับนี่ครับ
นี่นะครับ ถือว่าครบอยู่ในนี่นะ
ครับแล้วที่
เบี้ย
สำคัญนะครับ
ครับ
ราคาก็ยังจับต้องได้ด้วยครับ
นี่นะ
ไม่ว่าคุณจะอาชีพไหนเงินเดือนเท่าไหร่
ครับ ครับ
ราคาก็ยังจับต้องได้ครับ
อันนี้ทางร้านเปิดให้บูชาตัวละเท่าไหร่
ทางร้านออกให้บูชา 2,500 บาทครับ
นี่นะ
แต่ถ้าใครมาที่หน้าร้านผมก็มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ
หรือจะโทรมาก่อน
หรือจะโทรมาก็
ครับ
086-899-5139 ID Line 086-899-5139 สามารถมาชมองค์จริง ได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น
ครับ
3 ปากซอยลาดพร้าว
ครับ
127 ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ
เปิดทุกวันด้วย
เปิดทุกวัน
ครับ
ถ้าโทรมานัดก่อนก็จะดีมากครับ
นี่ครับเป็นเครื่องราง อีกแบบหนึ่งครับของหลวงปู่หงส์นะครับ ซึ่งทางร้านแจ็คเสมาก็ สามารถให้บูชาได้นะครับราคาก็ไม่สูงนะครับ
ครับ แล้วรายการต่อไปนะครับ นี่เลยครับ เอาใจคนชอบตะกรุดกันบ้างนะครับ เรียกว่าตะกรุดไฟรุ่น 2 นะครับ
นี่นะ
จะเป็น รุ่นพรหมคุณ 94 นะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2554 ครับ
ครับ
จำนวนการสร้าง 999 ดอกเท่านั้นนะครับ
นี่นะ
ก็จะมีโค้ดมีเลขกำกับทุกดอกเลยนะครับนี่ครับ
ครับ
มีหมายเลขแล้วก็จะออกโค้ดนะเมติ
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะอุดผงด้วยนะครับ นี่ครับเป็นผงพุทธคุณหลวงปู่หงนะครับ
อ๋อ หัวท้าย
พันด้วยด้ายแดงครับนี่ครับ
ครับ
เขาเรียกตะกรุดไฟรุ่น
อ๋อ
2 ครับ
ครับ
พุทธคุณก็สุดยอดครับ แม้กระทั่ง
ครับ
หลวงปู่ทิม
ครับ
ท่านก็เคยบอกลูกศิษย์ท่านว่าถ้าเกิดสิ้นท่านไปแล้ว
ครับ ครับ
ให้ไปหาพระชื่อหงอยู่วัดเพชรบุรี
ครับ อืม
ท่านบอกว่าเก่งวิชาการ ทำตะกรุดเนี่ยไม่แพ้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ ตะกรุดไฟครับ
อืม
วันนี้ผมมีมาแบ่ง 5 ดอกนะครับ
ครับ
ก็มีหมายเลขค้าเขากันไปนะครับ
ครับ
ดอกละ 3,500 บาทเท่านั้นครับ
นี่นะ
มาพร้อมซองเดิมๆเลยนะครับ
ครับ
ไม่ผ่านการบูชาเลยนะครับ
ครับ
คาถาบูชาก็คือท่องนะโม3จบนะครับ
ครับ
ท่องนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะปะจะขะนะเมติ
ครับ นี่นะ
12 จบก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ปรารถนาสิ่งใด
ครับ
ก็บอกกล่าว หลวงปู่หงเป็นที่สุด
ครับ
รวมทั้งครูบาอาจารย์ของหลวงปู่หงด้วยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
นี่นะครับเป็นเครื่องรางของขลังนะครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับ
ครับ
เบี้ยแก้กับตะกรุดนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถมาชมที่ร้านเขาได้นะครับที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้น3หรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
เบอร์โทรก็ โทร
086-899-5139 ID Line 086-899-5139
ครับ ครับ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ครับ
ครับพอทางร้านเปิดทุกวันอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ ยังมีเหลืออีก1ดอกนะครับพี่นิก
ครับ
นี่ครับ เขาเรียกว่า ตะกรุดน้ำเพ็ญ
ครับ
หลวงปู่หงพรหมปัญโย
อืม
รุ่นอายุยืนปีพ.ศ. 2551 ครับ
นี่นะ
ตะกรุดรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ปลุกเสก วันเพ็ญเดือน 12 เลยนะครับ
นี่นะ
ก็มีโค้ดมีหมายเลขกำกับครับ
ครับ
ก็จะตอก2ก็คือรุ่น 2เขาเรียกว่าตะกรุดน้ำ
อ๋อ ครับ
พุทธคุณก็ครบเครื่อง
ครับ
มีหมายเลข ตอกโค้ดนะเมติด้วยนะครับนี่ครับมา
นี่คือมาจากทางวัดแบบนี้เลยนะมีหลอดมีห่วงเรียบร้อย
เดิมๆจากวัดเลยครับ ซีนยังอยู่เดิมๆเลยครับไม่ผ่านการใช้เลยครับ
นี่นะ นี่นะครับ
วันนี้มีมาแบ่งด้วยกัน1ดอกครับ
ครับ
ออกให้บูชา 3,500 บาทครับ
นี่นะ
นี่ครับ
ถือว่าเป็นของหายากนะครับท่านใดที่ชอบ แบบเป็นเบี้ยแก้หรือตะกรุดก็รีบมานะครับ
ครับ
เบอร์โทรเขาก็ให้ไว้แล้วนะครับหรือจะมาที่ร้านก็ได้นะครับศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 นะครับ
ครับ
หรือ จะ ทาง ID Line เขาก็ได้นะครับที่เขาแจ้งไว้นะครับ
ครับผม
ก็สามารถติดตาม ความเคลื่อนไหวของพระเครื่องและเครื่องรางของขลังหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญทาง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ